สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
เอาเฮ้ยเฮ้ยบังเอา
เฮ้ยเฮ้ย
จะเห็นไหม
เฮ้ย
ออกมาออกมา
เออใจเย็นใจเย็น
โอ้โห โอ้โห
เอามาอยู่ด้วยกันก่อนมาอยู่ด้วยกันก่อน
สวัสดีค่ะพี่ นี่นี่นี่คุณคุณหน้าหน้าอ้าปากตลอดเวลาแล้วก็ดูดิ
มาแล้วครับ เออ
ปิดปากหน่อยปิดปากหน่อย
เขายิ้มเขายิ้มเขายิ้มต้อนรับอ่ะ
เย้มเย้มเฮ้ยคุณผู้ชมมาแล้ว
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Fantasia Together รายการจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของศิลปิน
True Fantasia Together
เอฟ ทุกซีซั่นนะครับรวมไปถึงเกาะติดทุกไลฟ์สไตล์ของน้อง เอฟ ไม่คลาดทุกสายตาเลยครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วสัปดาห์ที่แล้วที่เราไปสนุกกันมาเรียบร้อยแล้วที่ People Pony Club นะคะ
ถูกต้อง
แล้วอย่างที่เราบอกว่าเรายังรู้จักกันไม่พอยังมันไม่สุด
แน่นอนครับวันนี้เราต้องมาเพิ่มเติมความมันและความสนุกสนาน
ถูกต้องค่ะ
มาพัทยาทั้งทีไม่แวะที่นี่ไม่ได้เลย
ที่นี่คือ
เขาเรียกเป็นสวนน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับกับการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอ
อเมซอน เย้
น
เฮ้ย
มีอีกแล้วมีเสียงทักทายมาอีกแล้ว
ครับผม
วันนี้รับรองว่าเราจะไปสู่กับกิจกรรมต่างๆรวมไปถึงเครื่องเล่นที่หวาดเสียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชอบกินเงาะกระป๋องนะ
ทำไม
บอกไว้ก่อนคือคือเสียงอะไม่ไหวเลยนะข้างบนอะ
ไม่ไหวเลยใช่ไหม
ดูดิดูอ่ะปลอดภัยนะ
อยากกินอะไรก็บอกบอกไว้ก่อนเนี่ยแฟนของแฟนคลับนะจะได้เส้นไปให้ถูกเออแม็กแม็กเพิ่งคิดได้แม็กแม็ก
อยากกินอะไรบอกไว้ก่อนเลย เออ เออ แม็กเพิ่งคิดออกเหรอ
แม็กเพิ่งคิดออก
เรานึกตั้งนานพี่อยากกินเงาะเงาะกระป๋องน้ำพริกกะปิปลาทูไข่
อะไรวะ
เออ
ชะอม
เดี๋ยวเขาส่งไปให้
เออเดี๋ยวส่งมาให้
ไม่อันตรายขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นก็วันนี้เราอยู่กับน้อง
แฮ่
AF สิบเอ็ด ทั้งห้าคนครับอ่าไม่ว่าจะเป็นน้องเอม
ครับ สวัสดีค่ะ
นี่นะน้องแม็ก น้องภูมิ
สวัสดีครับ
น้องคิวและน้องน้ำ
เอ้ และน้องซานีเอ้
นี่ และน้องกี่ครับ
วันนี้เราสนุกกันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย
ถูกต้องแต่ว่าก่อนจะไปเล่นกิจกรรมเนี่ยช่วงนี้เราต้องไปอัปเดตผลงานของศิลปิน เอฟ กันก่อนว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาละครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับในรายการ True Fantasia Together นะครับเรียกว่าบรรยากาศเนี่ยเข้ากับความมันที่สวนน้ำแห่งนี้มากๆ
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราเรามันกันตั้งแต่เปิดเบรกเลยทีเดียวเต้นเข้ามามันขนาดนี้
เหนื่อยเหนื่อยเมื่อกี้เมื่อกี้ดึงดาวเหนื่อยไปหน่อย แค่นี้ต้องกลับมาคุยกับน้องอีก
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเรื่องราวที่เราคุยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเริ่มต้นประกวดเป็นยังไง ชีวิตเป็นยังไงหลังจากประกวดเป็นยังไง แต่คราวเนี้ยเราอยากมารู้เรื่องที่มันลึกไปกว่านั้นคือ
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มี Single เป็นของตัวเอง
ถูกต้องครับ
งอ
กับอัลบั้มที่มีชื่อว่ามัน
มัน
ถูก
ค้าง
ค้าง
ต้อง
นี่เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีสามคนเนี่ยที่ปล่อยเพลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นน้องเอมน้องน้ำรวมไปถึงน้องแม็กด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนอื่นก็เพลงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมฮะพูดถึงเพลงของแต่ละคนหน่อย
ครับ
Single แรกในชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกแรกเริ่มมาจากเอมเลยครับ
ก็จริงๆ แล้วอัลบั้มเนี้ยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่พวกเราทั้ง สิบสอง คนนะคะเป็นความมันความสนุกที่ยังค้างอยู่ในบ้าน
อ่า
พวกเราก็เลยมาทำให้มันสำเร็จก็คือเป็นเพลงของตัวเองทุกๆคนนะคะส่วนเพลงของเอ็มนะคะชื่อว่าเปิดใจไม่เปิดตัวค่ะ เอ็ม วี ก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็ทุกคนก็อยากให้ทุกคนดาวน์โหลดจริงๆ เพราะว่าทุกคนเพราะว่าทุกๆคน สิบสองนักล่าฝันตั้งใจทำกันมากเลยค่ะ ก็ตั้งใจทำแต่ในบ้านแล้ว พวกเราก็คุยกับโปรดิวเซอร์แต่ในบ้านคุยเรื่องเนื้อหาเพลงทุกอย่างก็คือตั้งใจอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆทั้ง สิบสอง เพลงเลยค่ะ
นี่ของเอมนี่เปิดใจไม่เปิดตัวแนวเพลงเป็นแบบไหนครับ
เป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บี ค่ะ คือจริงๆ เอ็มเป็นคนชอบเพลงตื๊ดเพลงแดนซ์แต่ว่าเพลงแรกที่เปิดตัวอยากจะขอแบบเบาๆ
อ่า
medium ฟังสบายๆ ก่อนแล้วเดี๋ยว Single หน้าแดนซ์แน่นอนอ่า
อ่า เดี๋ยวค่อยจัดเต็มเดี๋ยวค่อยจัดเต็มอ่า
ค่ะ
และมีส่วนร่วมอะไรในการทำเพลงนี้บ้าง
ก็เพลงจริงๆ ก็คุยตั้งแต่เนื้อหาเพลงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลักๆ ก็จะเป็นแต่งท่อนแรปเองแล้วก็ดูท่าเต้นที่เราใส่เองบ้างบางท่าค่ะ
อืม อ๋อ เป็นคนแต่งท่อนแรปเองในเพลง
ค่ะ
ลองแรปสักท่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าสักหน่อยสักหน่อย
One two three four. This kind of feeling you know I can hide that แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, cause all I want is you now you now But I'll be patient and wait cause love is never too late So if it's meant to be then it's you and me
Yeah! Woohoo! Yeah! Yeah! Yahoo! Yeah! Go!
<laughs> จบแล้วพี่จบแล้ว
Yeah!
จบแล้ว
จบแล้ว
จบได้แล้วพี่
โอ้ยเปียกเลย
ช่วยช่วย beatbox beatbox
อ่าโอเค
ไม่ต้องเพลงร้องเพลงดีแล้วร้องเพลงเลยร้องเพลงดีแล้ว
ไม่ได้เหรอ
ไม่เห็นเป็นสาย
นี่อยู่สวนน้ำไงเราอยากจะพ่นน้ำมาหน่อย
อ่า อ่า
อันนี้คือส่วนร่วมในการแต่งเพลงโอ้แต่งท่อนแรปได้ด้วยเจ๋ง
ค่ะค่ะ
แล้วแล้วคนต่อไปอะคะ
มากเลย
ของ
แม็ก
ของแม็กค่ะ
น้องแม็กน้องแม็ก
เพลงเลยตามเลยครับ เป็นเพลงฟังสบายๆครับเนื้อหาง่าย
ครับ
ๆ ตรงๆครับ
พูดเกี่ยวกับอะไรคะเพลง
อืม
ชีวิตจริงค่ะชีวิตจริง
เกี่ยวกับคนที่
เด้อ
ชีวิตจริงของแม็ก
ค่ะ
ยังไง
ไม่แบบประมาณว่าแอบรักคนมีเจ้าของ
อ้า
ชีวิตจริงตรงไหนเนี่ย
ยเอ้
ไม่ก็คือแบบประมาณว่าเป็นการมองโลกในแง่ดีหมายถึงว่าบางทีเราไปแอบรักคนจะมีเจ้าของมันควรจะทุกข์นะฮะแต่เราถ้าเรามองให้มันแบบ
ครับ อ่า
เออก็ความรักเงี้ยครับมันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยมันเลยตามเลยครับ
นี่แนวเพลงเป็นแบบไหนครับ
อ่าสบายๆครับฟังง่ายๆครับผมก็เป็นป๊อปครับผมแล้วก็มีส่วนร่วมด้วยในเพลงนี้ครับผม
ยังไงยังไงส่วนร่วมยังไง
ร้องครับผมร้อง
เป็นคนร้อง
ขอบคุณมาก
ไม่ใช่มั้ง
แม็กกลับบ้านทันไหมทันนะกลับบ้านทัน
เขาหมายถึงว่าช่วยแต่ง ช่วยแต่งเนื้อเพลงไหมช่วยแต่งเมโลดี้ไหมหรือว่า
อ๋อไม่มีเลยครับผมร้องอย่างเดียวครับ
ใครเป็นโปรดิวเซอร์ให้
พี่พี่ปุ้ยครับพี่
อ๋อพี่ปุ้ยเป็นโปรดิวเซอร์ให้
พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยดูสิคนต่อไป
น้อง
น้
อ้าวเอาน้ำน้ำ
น้ำ
เพลงพี่ภูมิไม่มี
น้ำก่อนนะ
อะไร
ของเขาไม่มีหรอ
ไม่ยังยังเอ้ยรีบแล้วเกิน
อ่ะอย่าทะเลาะอย่าทะเลาะกันเอาน้องน้ำก่อนมา
เออ น้ำอ่ะ
นะคะปากดีไม่มีที่
ครับ
อ่
ไป
เอาด่าพี่ปะเนี่ย
า
อุ้ย
ทำไมทำงานล่ะ
อยู่ดีหันมาบอกปากดี
มี
เออยังไงปากดีไม่มีที่
ที่อยู่
ไม่มีที่ไปทำไมอ่ะ
ยังอีก
นั่นแน่
นะปากดีมีที่ไปเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าแนวๆเราเนี่ยแหละเป็นเขาเอาตัวเราเนี่ยแหละเขียนแล้วบอกแบบว่าเป็นผู้หญิงปากแข็งปากจัดพูดไปพูดไปงั้นพูดไม่คิดเลยอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ อ๋อไปบอกเลิกเขาไปด่าเขาเสร็จแล้วตัวเองเนี่ยยังรักเขาอยู่
อ่า
ใช่เจ็บเองเหงาเอง
อ๋ออีพวกปากดี
ไม่เจ๋งจริงนี่ว่า
พี่ด่าหนูเหรอ
เออ
อ่า
ด่าเล่นๆเออปากดีใครใครเป็นโปรดิวเซอร์ฮะ
อะไรประมาณนี้ พี่ปอกติค่ะ
พี่ปอกสิเป็นให้โปรดิวเซอร์มีส่วนร่วมไหมกับเพลงนี้
อ๋อ
ร้องอย่างเดียวเลยค่ะพี่
ร้องอย่างเดียวครับ
ad-lib improvise
อ่าอ่าใช่ใช่หนูคิด ad-lib พี่
เออมันต้องมีพวกนี้เออ
สอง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 พ่วง
สองสองคำ สองพยางค์
สองสองเมโลดี้
สองเสียง
สองพยางค์เออเฮ้
อ่าฮะ โอ้โห โอ้โห
เออเออคนต่อไปภูมิ
ครับผมของผมนะครับชื่อเพลงว่าพื้นที่ความจำครับ
ครับ
พี่แม็กซ์สรันครับผมเป็นโปรดิวเซอร์นะ
อ่
อ๋
ครับผม
า
อ
ก็เนื้อหาเพลงนะครับก็จะเป็นเพลงที่เรายังไม่ลืมรักรักเก่าของเราไม่ว่าเรา
ไอ้ยะ
จริงไหมเอามาจากเรื่องจริงไหม
จะไปแบบ ไม่ไม่ใช่ครับ
เขามีรักใหม่แล้วพี่
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
คนนี้มาส่งคนนี้มาส่งเมื่อเช้าป่ะ
เดี๋ยวก่อน
เออ
เดี๋ยวก่อน
เออรักใหม่มาถึงที่นี่เลย
แม่ผมมาส่งเมื่อเช้าลิ้นพันกันคุณอย่าลิ้นพันกัน
อ๋อแม่
ฟังเพลงไหมจะจะฟังเรื่องเพลงก่อนไหมโอเค
โอเคโอเคต่อเพลงต่อต่อ
ครับผมก็เป็นเพลงนะครับความหมายเอ่อเป็นแบบว่าไม่ว่า
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
ไปไม่ดู
เดี๋ยวกัน
ถูกครับผม
ยังอีกคือไม่ว่าเราเนี่ยจะแบบว่าไปคบกับใครอะไรอย่างเงี้ยมีคนใหม่
อ่า
ๆ เข้ามาแต่ว่าใจเราก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่
เออ อ๋อ
ความรักยัง
ตายแล้วคนไหนฟังอ่ะ
พื้นที่ความจำของเรา
ไม่
พื้นที่ความจำของเรายังแบบรักคนเก่าอยู่
อ่า
ไอ้พวกไม่เห็นบุญคุณเขามาส่งตอนเช้ายังไม่คิดถึง
เดี๋ยวกัน
ไอ้พวกที่ไม่เห็นค่า
เออ
ก็ถ่าย เอ็ม วี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เออ
นี
สำหรับเพลงนี้นะค่รับได้รุ่นพี่ AF มาเล่นด้วยอ่ายังไงติดตามชม
นี่ อย่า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 เพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกนะอ่าโอเค
ยังไม่บอกเขายังไม่บอกยังไงติดตามชม
อ่ามาที่น้องคิวบ้างครับ
คนสุดท้าย
ของผมครับเพลงชื่อเพลงว่ากล้าๆหน่อยครับผมเป็นแนวป๊อปร็อกครับ
อ่าโอเคเรียบร้อย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็ เนื้อหาเพลงก็ประมาณว่าเราคบกับแฟนคนนึงเสร็จแล้วแฟนเราเปลี่ยนไปเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยกล้าๆหน่อยถ้าคิดจะเลิกกับเราอะ
อ่า อืม
คนปัจจุบันเหรอคนปัจจุบันเหรอ
ได้ยินแล้วนะได้ยินแล้วนะ
กล้าๆหน่อย
เอ้ยใจเย็นพอเอ้ย
เออบรรยากาศการทำงานเหรอคะในห้องอัดเพราะว่าต้องเป็นครั้งแรกของตัวเองอยู่แล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ตอนแรกที่เอ็มรู้พี่แม็กซ์สลันเป็นโปรดิวเซอร์เราก็เกรงนะคะคือเหมือนเราติดตามผลงานพี่แม็กซ์มาตลอดก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนแรกตื่นเต้นแล้วก็กดดันแต่ว่าตั้งแต่เจอพี่แม็กซ์พี่แม็กซ์แบบ
ค่ะ
ให้เราแลกเปลี่ยนความคิดตลอดก็เลยพอเข้าห้องอัดมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบมันเราอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดอะค่ะก็ตั้งใจเต็มที่แล้วก็ได้ครูแนนวัฒยามาช่วยคุมร้องให้ด้วย
ค่ะ
ก็เลยก็ยิ่งแบบทำงานเร็วเพราะว่าพี่แนนก็จะไกด์ให้ว่าร้องแบบไหนใช้โทนเสียงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกค่ะในห้องอัด
อืม ค่ะของแม็กอะฮะ
ของผมก็แบบตอนอัดมันเหมือนแบบ มันแบบ feel ในบ้านนะพี่เหมือนแบบไม่เป็นทางการมาเลยทำให้แบบ เราออกมาแบบชิวๆพี่เขาไม่มีการอาการกดดันครับเพราะว่าเราออกจากบ้านมาช่วงนั้นแบบเราตื่นแต่เช้าเวลาพักผ่อนมันน้อยแล้วก็เสียงมันไม่ค่อยมีแต่พี่เขาคอยช่วยอย่างเงี้ยครับก็ผมก็อัดไปสองรอบเพราะวันแรกสุขภาพไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ครับ
ก็ต้องไปแก้อีกวันหนึ่งครับผมของน้ำ
ครับ
ของน้ำก็ตอนนั้นเป็นเป็นงานด่วนค่ะ ก็คืออย่างอย่างที่ทราบกันแฟนคลับก็จะติดตามกันอยู่แล้วว่าตอนแรกจะเป็นอีกเพลงหนึ่งเราเพิ่งมาเปลี่ยนทีหลังตอนนั้นงานด่วน แล้วพี่เขาเนี่ยเป็นเป็นเป็นแบบพี่ปอเนี่ยเขาใจดีมากเลยค่ะพี่เขาก็เอาใจใส่เราเขาช่วยเหลือเราแล้วก็ไม่กดดันไม่กดดันอะไรเลย แล้วพี่เขาก็จะรู้ว่าเออเวลางานการเป็นศิลปินอะคนคนเรามันมีความเป็นศิลปินใช่ไหมพี่ ถ้าเราแบบเราอยู่นานมากอะเราอยู่นานมากๆเราจะแบบเหนื่อยร้องก็ไม่อินแล้วเราร้องไปก็เท่านั้นพี่เขาก็ให้เวลาให้โอกาสเราโอเคทำความเข้าใจไม่ดุไม่อะไรเลย แล้วก็ช่วยบิวตลอดเลยพี่ มันแบบทำกับพี่เขาแล้วเรารู้สึกสบายใจใช่ค่ะ
ภูมิค่ะ
ของผมเนี่ยเอ่อเพลงตอนแรกคนที่ร้องไกด์คือพี่หนึ่ง อี ที ซี ครับก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่า
อืม คือไกด์มาดีมากใช่ไหม
ใช่ <laughs> คือ ผมก็เอ๊ะเราจะร้องออกมาได้ดีเท่าพี่เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามปรึกษากับพี่แม็กว่าเออพยายามให้เป็นตัวเราคือไม่ต้องไปติดพี่หนึ่งมากคือพี่หนึ่งเขาก็ร้องไกด์ในส่วนที่ที่ที่เป็นเมโลดี้หลักๆ มาให้เราทำความเข้าใจกับเพลง แล้วก็เรื่องของอารมณ์ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนหลักๆก็คือให้ให้เป็นตัวเราครับก็พยายามทำออกมา
ค่ะ อืม
ก็อย่างเอ่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเรื่อง improvise หรือว่าตัวโน้ตบางตัวที่มีการพลิกโน้ตในเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แม็กก็เต็มที่
อืม
ใช่
ของคิวอะคะ
ครับของผมก็สบายๆเหมือนพี่แม็กครับก็คือจะอัดสองวันเหมือนกันคือ วันแรกก็จะเป็นแบบอัดไกด์เสียงตัวเองครับผมอันที่ถัดมาก็คือจะไปอัดจริง ซึ่งอัดแป๊บเดียวเองพี่ ไม่ถึงไม่ถึงสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วอ่ะ
โอ้ยเราเสียงดีเนาะ
ไม่ไม่ใช่ผมว่าเขาผมว่าเขาเอื้อมครับผม
เปล่าครับ
ดีไม่ดีดีไม่ดีต้องไปลองฟังดูว่าเพลงเพราะแค่ไหน
เขาเหนื่อย เขาว่า
แต่เมื่อมีเพลงแล้วนะครับ แต่ละคนก็มี Single ของตัวเอง Single แรกในชีวิตครับ
ค่ะ
นอกจากเพลงแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ต้องมีเลยคือมิวสิกวิดีโอ
อ่า
อ่าแต่ละคนถ่ายทำเป็นไงบ้างครับ
ก็ของเอมจริง
เริ่มถ่ายทำไปแล้ว
ๆ ก็ถ่ายตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะแต่ว่าบรรยากาศในบ้านในในวันถ่ายคือมันจะเป็นสตูดิโอแล้วเราก็คือเพื่อนๆทั้งสิบเอ็ดคนคือไปถ่ายด้วยกัน
อ๋อมาเล่นเอ็ม
ฉะนั้น
วี ให้เอมด้วยอ่า
ใช่ฉะนั้นบรรยากาศมันจะเป็นเหมือนครอบครัวเหมือนตอนอยู่ในบ้าน AF อะค่ะคือมันสนุกสนานแล้วก็
อืม
อืม
วิ่งเล่นกันแบบลืมไปเลยว่าเรามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพระเอก เอ็ม วี ด้วยเราก็เลยชื่นใจ
นี
อ๋อ
ชื่นอกชื่น่ใจกันไปอีกเนาะความสุข
พระเอกพระเอกนี่ก็เพื่อนสนิทเรา
จริงเหรอะคะ
อ่าพี่คุณโก้ใช่ไหมคะเออคุณโก้
ใช่พี่โก้ค่ะก็พี่โก้มาเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ก็สนุกค่ะวันนั้นก็ไม่เครียดตอนแรกนึกว่าจะโอ้โหต้องเหนื่อยต้องอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าแบบเออสนุกเราเรา
อืม
แบบตื่นเต้นตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เป็นคนแรกที่ถ่ายทำเสร็จแล้ว
อืม
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี ของคนอื่นๆ
ก็ของผมก็คือมีปัญหาเรื่องของคือส่วนตัวผม acting ไม่ค่อยเก่งครับแต่ว่าคือระหว่างถ่ายทำ
อ่า
เอ็ม วี ผมรู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้ยากหมายถึงว่ามันมันเล่นเป็นตอนๆแล้วก็แบบเราไม่ได้เล่นต่อเนื่องอย่างเงี้ย
ของน้ำอะ
ของน้ำนะคะ ก็บรรยากาศสนุกมากค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็จะรู้เรื่องพระเอก เอ็ม วี เป็นอย่างดีนะคะ คุณนีโน่ก็คือเขาบอกว่าหล่อมาก
บุรณศิริ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตอนแรกก็คิดว่าเขายิงยิงๆเพราะว่าเขาเป็นนายแบบมาแล้วก็เดินมาแบบแตะๆเราก็เออหยิงหรือเปล่าแต่พอเริ่มคุยแล้วเขาก็ friendly สนุกดีค่ะ แล้วพอถ่ายก็ตอนถ่ายก็มีแบบแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยว่าถ้ามีซีนอารมณ์อีกคนนึงก็จะไปยืนแบบ อะไรอย่างเงี้ยเออสองชั่วโมงก็รู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็น่ารักก็ถ่าย เอ็ม วี ก็สนุกค่ะ
นี่แคะขี้มูกตั้งแต่ในบ้านจนมาถึงข้างนอกก็เอาแคะขี้มูกต่ออีกนะ
ไม่ใช่แคะขี้มูกแล้วก็ไปหล่อให้ขำๆกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่หลังกล้อง
ให้ให้เล่นให้เล่นซีนอารมณ์ไม่ได้
เออ ต้องรอดูนะ เพลงนี้น่าสนใจ มาที่ภูมิครับ
ครับของผมก็ได้เป็น
พระเอก เอ็ม วี
รุ่นพี่ครับผม
ใครอ่ะ
รุ่นพี่ AF มี สาม คนครับความจริง
บอกได้ไหม
เรียกว่ารุ่นพี่
ความจริงเป็นรุ่นพี่แต่อายุเขาเป็นรุ่นน้องผมก็เลยก็เลยเรียกรุ่นพี่แล้วกัน
บอกได้ไหมอะ
ครับผมบอกเลยแล้วกันเนาะ
เออบอกเลยมา
ก็มีน้องนิวครับน้องนิว เอฟ เจ็ด ครับผม แล้วก็น้ำแข็ง เอฟ เจ็ด ครับ แล้วก็เอ่อเต้
โปเต้โปเต้ เอฟ แปด
ของคิวอะคะได้ได้คนกันเองมาเล่นไหม
เออผมได้นางแบบมาครับ
โอ้
ครับผมนาตาลีครับผม
ครับผม
เห็นถึงความสนุกสนานเวลาเขาเล่น เอ็ม วี ก็ส่วนส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการเล่น เอ็ม วี ด้วยตัวเอง มีตัวเองเข้าไปเล่นอยู่ในเรื่องด้วยใน
ถูกต้อง
story ด้วยนะคะ เห็นเขาชิมลางเล่น เอ็ม วี แบบนี้เนี่ย acting ดีบอกเลยว่าเขายังไม่หยุดเพราะว่าเขากำลังจะมีซีรีส์ด้วย
นี่
แต่ว่าเดี๋ยวมาคุยกันว่ามันซีรีส์อะไร เล่นไปหรือยังใช้ไปหรือยังเดี๋ยวมาดูกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปพักชม เอ็ม วี กันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับกลับมาพูดคุยกันต่อในรายการ True Fantasia Together
เย้
ช่วงนี้แล้วพูดคุยกันไปแล้วนะครับ เรื่องว่ากำลังจะมีผลงาน AF สิบเอ็ด The Series
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ซีรีส์ของเราเรื่องนี้นะครับผมชื่อว่า AF สิบเอ็ด The Series ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตอนครับ เป็นมินิซีรีส์ ห้า ตอนนะครับ ซึ่งใน สี่ ตอนแรกเนี่ยก็จะมีพวกเราทั้ง สิบสอง คนร่วมเล่นด้วยกันนะครับผม ตอนละ สาม คนที่เป็นบทเด่นใช่ที่เป็นบทเด่น สาม คนนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยจะมีรุ่นพี่ด้วย มีรุ่นพี่มาเซอร์ไพรส์ด้วยครับผม ซึ่งก็จะเป็น
ไม่ว่างอ่ะ
ครับผม
ไม่ไม่มีคือพี่
เขาเรียกยัง
เขาถ่ายเสร็จแล้ว
ไอ้น้ำหันมาบอกอ๋อไม่มีพี่
น้ำด้วยใจ
น้ำอย่างนี้ได้ไง
เดี๋ยวเรื่องหน้าเราเล่น
เออเรื่องหน้านะเออ
เฮ้ย
จุงหมาปากไปแดงครับผม
เออไม่เรื่องเรื่องราวของซีรีส์มันมันเกี่ยวกับอะไร
อ่ะก็คือ ในบทของแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียงกับตัวเราเองครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวคล้ายๆกับเวลาที่เราอยู่ในบ้าน AF ใช
character คล้ายๆตัวจริงค่ะพี่ก็คือจะดึงตัวเองออกมาเล่น อยู่ในบ้าน AF ใช่ไหมมันก็จะเหมือนย้อน่แฟนๆจะได้กลับไปเห็นบรรยากาศอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับเหมือนย้อนเวลากลับไปแบบว่าการฝึกอะไร
อ่าฮะ
การฝึก
อย่างเงี้ย
อ่าอยู่ในบ้านนี่แหละเอ่
ใช
นี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะที่ออกมาก็
อ
ใช
มีผลงานทางด้านการแสดง
่
ใช
ครับผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเริ่มจาก
่
เอ็ม วี มาแต่เนี่ยเป็นการแสดงซีรีส์ทางโทรทัศน์เลยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นอยากจะรู้ว่าเราได้นำการเรียนการสอนในบ้านเนี่ยมาใช้ยังไงบ้างเรื่องของการ acting
ก็จริงๆช่วยได้เยอะนะคะพี่เพราะว่าถ้าพวกเราไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อนจะทำงานยากกว่านี้เยอะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือพวกเราทั้งทั้งหมด
ใช่ค่ะ
สิบสอง คนก็แอบหนักใจพี่เพราะว่ามันเหมือนเป็นเป็นสิ่งใหม่มากๆค่ะแต่ดีที่เรายังพอได้เรียนในบ้านมาบ้างก็เลยรู้สึกว่าเออมันมาช่วยเราจริงๆไม่งั้นคงคงลำบากกว่านี้ค่ะ
มีใครอยากไปเรียน acting เพิ่มไหมครับ
มีไหมคะพี่
นี่
ทุกคนแหละ
มีการสอน
จริง
หนูว่า
คนก็ไปเรียน
ความจริง
จริงๆ
เรียนพร้อมๆกันหมดเลยพี่
ทุกคนเรียนไป
ความจริงคือทางใช่ครับมีเวิร์กช็อปครับคือทาง
เวิร์กช็อปทุกวันอยู่แล้ว
Hello Production นะครับผมของ
ทีมพี่เจี๊ยบเนาะ
ทีมของเอ่อพี่อนันดาครับผมเขาก็มีเป็น
พี่อนันดา
acting coach
ใช
มาสอ่นให้กับพวกเราในแต่ละซีนครูร่มใช่
ครูล่ม ครูโอ๊คครูไม
โอ้โอคุมา
แล้วจะได้ชมกันประมาณเมื่อไหร่ครับ
น่าจะประมาณต้นปีหน้าค่ะก็เร็วๆนี้แล้วแหละทุกคน
โอ้อีก
เร็วๆ
จะได้
อีกไม่นานอีกไม่นาน
อีกไม่นานค่ะ
นี่ถ่ายถ่ายทำกันไปถึงไหนแล้วบอกเขาบอกว่าทั้งหมดมีห้าตอนถูกไหมคะ
ใช่ถ่ายไปประมาณสอง
สองสองตอนสามตอนสองสามตอนแล้วครึ่งทางละครึ่งทางละ
สองสามสามสองตอนแล้วค่ะ ใช
อ่ ยากรู้สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่อยากจะถามเลยเพราะว่าเราเติบโตมากับการเป็นนักร้องแล้วพอเราต้องไปเป็นนักแสดงเนี่ยมันรู้สึกมันติดขัดไหมหรือว่ามันยากแค่ไหนกับการที่เราย่างก้าวเป็นนักแสดงเต็มตัว
โหหนูว่ามันยากคนละเรื่องคนละเรื่องกันเลย
โอ้มัน มันยากมาก
<coughs> คือตอนในบ้านเนี่ยเราเรียน acting เพื่อจะสื่อสารออกมาทางบทเพลงอันนี้คือ
ในเพลงอ่า
acting acting เลยไม่มีเพลงไม่มีอะไรต้อง acting ต้องแสดงออกมาให้หมดเลยใช่ค่ะมันก็จะมันก็จะใช้ยากหน่อย
แสดงอารมณ์ เต็มๆ
มันเหมือนมันโฟกัสคนละจุด
เพราะว่า ใช
แล้วก็มีเรื่อง
นะครับ
่
มุมกล้องเรื่องอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราต้องห่วงมันไม่ใช่แค่การแสดงอะเนาะมันมีเทคนิคมีอะไร
ใช่
มี
หลายๆ
ใช่
คิวมีคอน continue มีอะไรคือถ้าเราพูดบทเดิมแต่มันมันไม่ได้จบแค่ครั้งเดียวอ่ามันมันต้อง
อย่างมีคิวมีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่เราต้องพูดเหมือนเดิมให้แบบหลายมุมกล้องอะไรเงี้ยมันยาก
ใช่เราต้องยกมือขึ้นเหมือนเดิมเราต้องวางแขนเหมือนเดิมยกแขนตอนไหนมันจะ
ใช่ใช่
cross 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 อะไรอย่างนี้มันต้องดูแลเยอะมากค่ะ
เหนื่อยมากๆค่ะกว่าจะเป็นละครเรื่องหนึ่งออกมา
ใช่ครับ
ให้น้องๆฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ดีกว่าเพราะว่าเขาพยายามกันอย่างหนักมากอย่างที่เรารู้กันเขาเวิร์กช็อปกันเกือบทุกวันนะกว่าที่เขาจะได้ถ่ายทำจริงๆกว่าที่เขาจะได้เล่นกันจริงๆให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ว่าทำไมคนที่
อืม
ชื่นชอบเราจะต้องดูหรือคนที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนจะต้องดู
ครับก็มันเป็นผลงานแรกของพวกเราทั้ง สิบสอง คนคือเป็นงานกลุ่มพูดง่ายๆตั้งแต่ออกจากบ้านมาแล้วก็พวกเราก็ตั้งใจครับตั้งใจไม่ว่าจะเป็นการเรียนการแสดงหรือว่าการที่เข้าฉากรวมกันการจำบทหรืออะไรก็แล้วแต่คือทุกคนตั้งใจมากๆทั้ง
ใช่ ใช่
สิบสอง คนแล้วก็อยากให้ทุกๆคนที่ติดตามพวกเรารับรองว่าดูเรื่องนี้จะต้องชอบแล้วก็สนุกส่วนคนที่ไม่เคยดูพวกเรามาก่อนเลยไม่รู้จักพวกเรามาก่อนก็รับรองว่าต้องสนุกแน่นอนเพราะว่าเนื้อหา
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวเนี่ยน่าติดตามมากๆใช่
โดยเฉพาะทีมงานที่เป็นมืออาชีพสุดๆ
ใช
ครับผม
นะคะเพราะว่ามาจากทีมงานเรื่องของ
่
Full House Thailand
Full House
Full House
อ่า
Thailand
Thailand
คนที่เคยดู Full House Thailand พี่ออม พี่ไม้นะคะ ก็จะได้มันเป็นเป็นทีมเดียวกันที่มาทำให้เรารับรองว่าสนุกภาพสวยงดงามอลังการแน่นอน
ให้ฝากเรื่องผลงานของตัวเองด้วยของแต่ละ
ค่ะ
ต้อง
คน เอ็ม วีเพลงดาวน์โหลดยังไงค่ะ
อ่า
ก็จริงๆ อยากจะฝากทุกๆเพลงในอัลบั้มเลยแล้วกันนะคะอัลบั้มมันส์ค้าง
ใช่ครับ
สิบสอง เพลงจาก สิบสอง นักล่าฝันนะคะ แต่ว่าถ้าจะดาวน์โหลดไปที่ true music dot com แล้วก็ดาวน์โหลดเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวเพลงเดียวก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มี สิบสองเพลงไม่ได้ครับผม
ได้ไหมคะ ไม่ฟังคือต้องฟังทุกเพลงพี่ต้องฟังทุกเพลงแต่ดาวน์โหลดเปิดใจไม่เปิดตัว
อ่า พื้นที่ความจำด้วยสองเพลงโอเค
สองเพลงค่ะ
กล้าๆหน่อยด้วยครับผม
ปากดีไม่มีที่ไปค่ะ
ล้อเล่นมันต้องทุกเพลง
มันเป็นผลงานที่พวกเราเหมือนกับว่าได้ออกมาสานฝันเนาะ
ตั้งใจ
ครับผมทำความฝันที่ยังค้างอยู่ออกมาทำมันค้างของเราเนี่ยให้มันสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนที่จะช่วยให้ความฝันของพวกเราทั้ง
ค่ะ
สิบสอง คนสำเร็จได้คือพวกคุณครับผมยังไงก็ต้องฝากผลงานอัลบั้มแรกของพวกเรานะครับมันค้างไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับแล้วก็ง่ายๆเลยครับผมโทรออกสอง
ฝากลิงโทนนะพี่
สอง สอง สองโทรออกแล้วบอกชื่อเพลงครับผม
กล้าๆหน่อยครับผม
พื้นที่ความจำครับผม
เปิดใจไม่เปิดตัวค่ะ
ปากดีไม่มีที่ไปครับ
แล้วเนี่ยวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จัก AF สิบเอ็ด แบบตัวตนจริงๆของเขานะคะสิ่งที่เราได้รับรู้อย่างหนึ่งก็คือความตั้งใจแล้วก็ความพยายามแล้วก็ความฝันที่เขามีอยู่เต็มเปี่ยมนะ
ถูกต้องครับ
วันนี้เราเห็นแล้วว่าเขามีทั้งซีรีส์นะคะมีทั้ง เอ็ม วี แล้วก็เดี๋ยวเขาก็คงมีผลงานต่อๆไปสิ่งที่น้องๆเขาต้องการจริงๆนั่นก็คือการสนับสนุนแรงสนับสนุนจากทุกคนนะคะแต่วันนี้ ทุกอย่างอิ่มเอมแต่มันยังมันไม่ถึง
มันยังไม่สุดซานี้
มันไม่สุดไงพี่
มันมันค้างเหรอครับมันมันค้าง
มันมัน มัน
ครับ
ไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหน
มันยังไงครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราทั้งสองคนนะครับก็เปลี่ยนชุดพร้อมที่จะลงเล่นน้ำแล้วที่สวนน้ำที่เรียกว่ายิ่งใหญ่
ถูกต้อง
อลังการและมีความที่เรียกว่าตื่นเต้นและน่าลิ้มลองเป็นอย่างยิ่ง
หนูใช้คำว่าน่าลิ้มลองเลยเหรอ
ถูกต้องน่าไปลองทุกเครื่องเล่นเลยกับสวนน้ำ
โอ้แต่มันดูมันมันดูวกวนน่ากลัวนะ
ต้องลองต้องลอง
ถามหน่อยเราจะมีสิทธิ์ติดที่ขดไหนบ้างไหม
ไม่มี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 เพราะว่าปลอด
ไม่คานะไม่คานะ
ที่นี่ที่นี่เขาบอกว่าเป็นเครื่องเล่นที่ตื่นเต้นแต่ว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนก่อนอื่นครับน้องๆ AF สิบเอ็ด ของเราตอนนี้หายไปไหนทำไมถึง
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โห ผิดหวังมาก
ไม่ไม่ลองอะไรคืออะไร
อันนี้ไปเล่นคลองคลองแถวบ้านเออ
นี่ก็มันแล้วนะ
มาที่นี่ต้องไปเล่นเครื่องเล่น
แค่นี้มันเหรอแค่นี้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 เหรอฮะ ไม่รู้นะ
เล่นดีเล่นดีเล่นดีเราจะพาน้องๆไปเล่นเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า Intergalactic Racer เขาบอกว่าเครื่องเล่นนี้นะต้องพิสูจน์ใจเลย
คุณอยากรู้ไหมว่ามันเสียวขนาดไหน
อยากรู้
มันไม่ได้เป็นการสไลเดอร์ธรรมดา
ครับ
แต่มันเป็นการเอาสไลเดอร์เราเอาหน้า แหกลงไปอย่างนี้นะผม
ยังไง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 
เอาหน้าเนี่ยนะครับแหกแบบ
แหกแบบไหนครับยังไงยังไงนะยังไงนะ มีอะไรจะบอกคุณพ่อคุณแม่
ผมชอบกินหอยลายผัดพริกเผาครับผม
โอเค
แล้วก็
น้ำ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 ดื่มอะไรดี
เอาน้ำโค้กดีกว่า
ไม่ขนาดนั้นเออ
ไม่เป็นน้ำโคลา
สบายครับ เรื่องความสูงผมไม่กลัวแต่เนี่ยผมเป็นห่วงคนเนี้ย
นี่ภูมิครับภูมิ
ผมเป็นคนคนคนกลัวความสูงครับ
แล้วแล้ว
ก็ดูจากตัวได้ครับ
เลยไม่ค่อยสูงอะไรจะเล่นหรือเปล่า
เล่นครับเล่นแน่นอนครับ
อ่า
บอกตรงๆนะฮะ เมื่อกี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นจริงๆ จังหวะนั้นคือ ไปไหน พี่อยู่ไหน
เอาละครับตอนนี้เราก็ลงมาถึงแล้วนะครับ อ๋อห้องพยาบาลอยู่ไหนครับผม ตื่นเต้นหัวใจจะวาย
คิว ไม่ไหว
คิวคิวเป็นไงบ้าง
ไอตอนลงอ่ะ น้ำเข้าปากเต็มๆครับผม
แล้วเป็นไงบ้างครับแม็กซ์แม็กของเรา
ไม่ผมคิดว่ามันแบบสดใสพี่เครื่องเล่นสดใสแบบเด็กน้อย
ดูดูจากสีสันแล้วเนี่ย
คือ
คงต้องแนงต้องแนงนะเออ
เออ โอ้บ้าหรือเปล่าใครคิด
แต่ว่าตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งเซต
ผมว่าเตรียมยาดมให้พี่ภูมิด้วยครับ
อ่าน้องเอม น้องน้ำสำคัญครับจับตาดูที่ภูมิให้ดีครับเพราะว่าเขาไม่ยอมลงเล่นรอบแรกเขาบอกเดี๋ยวเราเล่นพร้อมเอมแต่ว่าไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
พี่พี่พี่
นะ
พาผมไปล้วงคอเลย
มันสูงมากค่ะ บ้าไปแล้ว
เฮ้ยพี่หนูกลัวจริง เฮ้ยพี่หนูกลัวจริง
เมื่อกี้เสียงกรี๊ดนำเพื่อนมาก่อนเลย
เอ่อที่นี่ที่ไหนครับ ผมว่าผม ผมว่าผม
ใจคอไม่ดี
ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองนะครับ
ผมอยากจะให้ดูสีหน้าน้ำตอนจะลง
ยังไงคะ คือตอนแรกอะค่ะเอ็มเป็น
ดูสีเปลี่ยนนะครับดูสีเปลี่ยน
เอ็มเป็นคนที่บอกพี่ภูมิว่านะมันเล่นเหอะ
อ่า
มาแล้วมันไม่น่ากลัวหรอกดูสีสันมันน่ารัก
อ่า
ลงมา
โอ้โห มันหลอกตาค่ะ
โอ้โห
มันคือเครื่องเล่นหวาดเสียวเนี่ยตอนแรกนึกว่ามันเป็นสวนน้ำแบบคิ้วๆอะพี่ มันโหดร้ายเหมือนกันนะเนี่ย คือเราไม่เราไม่ได้เตรียมใจ เรานึกว่ามันจะแบบสนุกสนุกปรากฏโอ้โห
อ่า
หวาดเสียวหวาดเสียวค่ะ
และเครื่องเล่นต่อไปนะครับผมชื่อว่า Group Loop ครับผมนี่รางสีเขียวข้างหลังเรานี่เลยครับผมผู้กล้าของเรามีด้วยกันสามคนครับพี่
เอ็ม
เดี๋ยวก่อนเอมเอมอยู่นี่
พูดมา
กล้าพูดเนาะ
คือ พวกเราไม่ใช่ผู้กล้า เป็นผู้กล้าพูดเอาละครับ
พวกปากกล้า
สามคนผู้กล้าของเราที่รออยู่นะตอนนี้นะครับผมมีพี่กีนะครับพี่ซานิแล้วก็ไอ้เจ้าคิวครับผม
และคิว AF สิบเอ็ด ของเรานะคะ
เป็นตัวแทนของพวกเราขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารอดูกันครับว่าเขาลงมาสีหน้าจะเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นจังหวะที่พอเราล่วงลงเนี่ยนะ
อ่ะ
หัวเราจะโล่งมาก
อ่ะ
เราจะมีสมาธิกับตัวเองสูง และมีสมาธิอยู่กับแค่ตัวเองเท่านั้น มันจะนึกในใจว่า นึกในใจเบาๆว่า
ว่า
เอ๊ะ นี่อยู่ไหน
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราทั้งหมดนะครับก็เล่นไปแล้วทั้งหมด สอง เครื่องเล่นด้วยกันมาที่เครื่องเล่นที่ สาม ครับ ที่มีชื่อว่า Banana Spin การทำงานของเครื่องเล่นชนิดนี้นะครับ เข้ามาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนี่ เราจะลงกันมาเป็นคู่นะครับ แล้วทุกคู่เนี่ยก็จะวนอยู่ในวงกลมนี้นะครับ แล้วก็จะลงไปตรงรูเล็กๆรูนี้ แล้วก็จะไปโผล่ทางด้านล่างนะครับ ความหวาดเสียวจะเกิดขึ้นชั้นบน ลงไปสู่ชั้นล่าง แต่ว่าจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวเราโหวตกันหน่อยว่าวันนี้ใครเป็น Man of the Match ในวันนี้
นี่เลยต้องเป็นผมแน่นอนครับ
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยเล่นมาครบทุกเครื่องแล้วครับผม
นี่
ดูจากสภาพร่างกายก็รู้
ผมแห้งแล้ว
ผมแห้งแล้ว
แต่ว่าต้องเล่นมาเยอะมากเพราะผ่านลมผ่านอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้น้ำมีอะไรจะบอกกับภูมิเยอะเลย
อะไร
อะไรที่มันอัดอั้นอ่ะพูดมา
ไอ้ไอ้ไอ้ใจปัดเดินเดินเดินขึ้นไปเสร็จแล้วนะเดินผ่านเด็กสิบ
ไม่ใช่
มาเนี่ยกล้าได้ยังไง
คือไอเนี้ยไอที่นั่งอ่ะมันหมดพอดี
ไม่ใช่พูดอย่าพูดเดี๋ยวให้ขึ้นไปเล่น
เดี๋ยวพี่แบกขึ้นไปให้
ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีเวลาเหลือ เดี๋ยวจะให้ภูมิเนี่ยขึ้นไปเล่นคนเดียว
แต่ว่าให้เราโหวตกันหน่อยดีกว่าว่าเครื่องเล่นที่เราเล่นมาทั้งหมดเนี่ยอะไรที่มันเสียวมันโดนใจที่สุด
อ่า
หนูขอโหวตให้ Intergalactic Laser ค่ะพี่มัน
นี่
มันเป็นเครื่องอันแรกที่เราแบบสุดยอดอะชอบอะเออ
แปลว่าน้ำก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเสียวกำลังดี
ภูมิหา
ผมก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภูมิข้ามไปก่อน
ภูมิ
ผมเล่นเยอะมาก
เดี๋ยว
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย
ไม่รู้จะให้มันพูดว่าอะไรดี
แม็ก
เหมือนกันอันแรกครับ
ครับ
อันแรกครับ
อ่า
เพราะว่า
Intergalactic Laser
ใช่เพราะมันเป็นการเอาหน้าพุ่งชนครับ มันคือเราเห็นก่อนไง
เกือบโอ้ยมือนี่สั่นเลย
ถ้าเปรียบเสมือนพวกเราเนี่ยมันเหมือนการพุ่งชนเป้าหมาย
ใช่
มันต้องไปถึงฝันแน่
มีอะไรพุ่งชน
ใช่อาจจะมีกรี๊ดบ้างร้องบ้างไม่เป็นไร
เป็นบางจังหวะเป็นบางเวลาครับแต่อันนี้เล่นมาทั้งหมด สามสี่ เครื่อง
สิ่งที่ผมจะโหวตนั้นคือสิ่งที่พวกคุณยังไม่เจอเขาเรียกว่า Goop Loop มันยืนอย่างงี้แล้วปล่อยลง
แล้ว
ก็ผมคว้า GoPro ไม่ทันครับผม ได้แผลครับผม
นี่รักษากล้องยิ่งชีพ
เดี๋ยวนะคือจังหวะนั้นคือพลิกตัวเลยครับไอ้ลืมไปหมดเลยที่ใครสั่งอะไรมา
พลิกตัวหากล้องเลย เพราะว่าหลายหมื่นเลยครับผม
lifeguard บอกว่าให้คุมตัวไว้
ไม่
มือขวาไปคว้ากล้องเลย
คว้ากล้องครับผม ทีมนึกถึงหน้าทีมงานที่แบบ อย่างเงี้ย
คือนึกเลยว่า
ตายแน่ๆหน้าตายแน่ๆคว้าดีกว่าคว้ากล้องก่อน
ค่าตัวคงไม่ได้แล้วค่าตัวคงไม่ได้แล้วเออ เออ
ครับผม
อ่ะแต่สำหรับผมครับเครื่องเล่นสุดท้ายที่ไปเล่นมา
เจ๊จ๊ะ
มีชื่อว่าเจคจัมป์เล่นกับซานี่มาบอกได้เลยครับว่าความเสียวเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน
สุด
เพราะว่ามันจำด้วยแล้วมันเจคด้วย
แล้วมันกระแทกด้วย
แล้วมันก็โหบอกต้องลองอ่ะเนี่ยคือถ้ามาที่การ์ตูนเน็ตเวิร์กแล้วไม่ลองเครื่องเล่นที่บอกมานะครับเรียกว่าเสียเวลามากๆ
อ้อ
พี่ภูมิอะค่ะกลับบ้านไม่ต้องมาวันหลัง
กลับบ้าน
อ่ะไม่ต้องมาแล้วเหรอ
ไม่ต้องมาแล้ว
ไม่คือผมจะบอกว่าที่ที่ทุกคนพูดมาเนี่ย มันยังเสียวไม่พอ
อ๋อ
ผมขอเล่นให้มันเสียวกว่านี้
อะไรคืออะไรพี่
หันหลังหันหลังเดี๋ยวเตะ
เครื่องเล่นอื่น
มาปลดปล่อยความสุขที่นี่ให้อะดรีนาลีนเนี่ยหลั่งไหลออกมาแล้วคุณจะพบว่าความเสียวความสุดยอดมีอยู่จริง
ครับ ครับผม
แล้ววันนี้ครับที่สำคัญเลยต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทั้งห้าคนมากๆน้องๆ AF สิบเอ็ด
ใช่ค่ะน้องเอม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องเอมน้องน้ำน้องภูมิ น้องแม็ก น้องคิวนะคะ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อ
ถูกต้องครับสำหรับวันนี้รายการเราหมดเวลาลงแล้วครับแต่ว่าเวลาความสุขของพวกเราทั้งเจ็ดคนเนี่ยยังไม่หมดอย่างแน่นอนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ
ครับผม
True Fantasia Together วันเวลาเดิมทางช่อง
Together วันนี้ไปแล้ว
True Music ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ